สวัสดีครับ ขอสันติจงมีแด่ท่าน ผมชื่ออิสมาอีล เป็นมุสลิมมา 16 ปี แต่ช่วงหลังไม่กี่ปีมีประเด็นปัญหาหนึ่งทำให้ผมตั้งคำถามในความเชื่ออิสลาม จนสุดท้ายผมต้องออกจากศาสนาอิสลาม วันนี้ผมจะอธิบายว่าทำไม อาจจะไม่ยุติธรรมมากนักหากมุสลิมคิดว่าผมถูกซื้อ หรือเป็นผู้ทรยศหักหลัง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมเป็นมุสลิมที่ให้ใจเต็มร้อยกับอิสลาม ทุ่มเท รัก ภักดี สัตย์ซื่อ ไม่ได้ทำเล่นๆหรือเล่นเกมใดๆ ผมเอาจริงเอาจังมากกับความเชื่ออิสลาม ไม่ว่าคำสอนจะยากแค่ไหนดูเหมือนมีปัญหาเยอะ หรือขัดแย้ง ผมก็จะแสวงหาคำตอบนั้นๆด้วยตัวเองเป็นอย่างดี ถึงแม้อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบก็ตาม มุสลิมบางท่านอาจจะตั้งคำถามว่าผมมีความจริงใจต่ออัลลอฮ์ นบีมูฮัมมัด และอิสลามหรือไม่ ผมขอตอบว่าผมมีความมุ่งมั่นในศาสนาอิสลามมาก วิดีโอนี้ผมจะอธิบายถึงสาเหตุว่าทำไมผมถึงออกจากศาสนาอิสลาม คำตอบก็คือกุรอานและนบีมูฮัมมัด ในคำสอนศีลธรรมขั้นพื้นฐานและ หลักประพฤติหลักปฏิบัติ หลายปีที่ผ่านมาผมไม่สามารถปกป้องหรือปฏิเสธความจริงในเรื่องนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกุรอานหลักศีลธรรมและหลักการประพฤติของนบีมูฮัมมัด ผมช่วยปกป้องศาสนาอิสลามและนบีมูฮัมมัดมาหลายปี เกือบทุกเรื่องเลยที่ท่านนบีถูกต่อต้านโจมตี ผมใช้ความพยายามอย่างหนักมาก ที่จะรักท่านนบีมูฮัมมัด ผมลุกขึ้นปกป้องทุกทางหลายครั้งด้วย เช่นผมได้ทำคลิปวิดีโอนบีมูฮัมมัดเต็มไปด้วยความเมตตา และอีกคลิปวิดีโอหนึ่งใครที่อิสลามเกลียด ผมทำวิดีโอเยอะมากเพื่อปกป้องศาสนาอิสลามและท่านนบีมูฮัมมัด ซึ่งส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จสำหรับผู้ที่โจมตีลักษณะชีวิตของท่านนบี ผมเองได้ศึกษาการปกป้องความเชื่อของศาสนาอิสลามเป็นปีๆ ขณะที่ผมกำลังปกป้องความเชื่ออิสลาม ลึกๆแล้วผมรู้ว่าทุกคำวิพากษ์วิจารณ์มันคือเรื่องจริง มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ของอิสลาม ผมไม่สามารถแก้ตัวได้อีกต่อไป เพราะนี่คือข้อเท็จจริงที่ผมปกป้องกุรอานและนบีมูฮัมมัดก็ไม่สามารถที่จะปกป้องได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรม ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ชั่วช้ามากทั้งกุรอานและนบีมูฮัมหมัดทำให้ผมช็อกในเรื่องนี้ ซึ่งมาจากคำสอนที่อนุญาตเมื่อเชลยหญิงถูกจับในสงคราม สามารถข่มขืนได้เลย ถึงแม้พวกเธอจะมีสามีแล้วก็ตาม คือพูดง่ายๆยังไม่ตาย ทีนี้เรามาดูแหล่งข้อมูลของอิสลามด้วยกัน กุรอาน 4:22 ถึง 23 ได้พูดถึงผู้หญิงที่ชายมุสลิมห้ามแต่งงานด้วย นี่คือบริบท แต่ในข้อที่ 24 กุรอาน 4:24 นี่คือข้อยกเว้นนะครับ ยกเว้นหญิงมือขวาที่ครอบครองพวกเจ้ามีกรรมสิทธิ์ ใครคือหญิงมือขวาที่มุสลิมครอบครองหรือมีกรรมสิทธิ์เป็นกรรมสิทธิ์คำตอบนี้เราพบในหนังสืออธิบายกุรอาน อิบกะเซีย อัลลอฮ์กล่าวว่า ห้ามแต่งงานกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว นอกจากหญิงมือขวาที่พวกเจ้าครอบครองในสงคราม แต่ต้องแน่ใจว่าช่วงนั้นเธอไม่ได้ตั้งครรภ์ ซึ่งในหะดีษอบูซาอิดรายงาน เราจับผู้หญิงบางคนในพื้นที่อัลตัสเป็นหญิงที่แต่งงานแล้ว เราไม่อยากมีเพศสัมพันธ์กับพวกเธอ เพราะพวกเธอมีสามีเราจึงเข้าไปถามนบีมูฮัมหมัดในเรื่องนี้ ในบัญญัติกุรอาน 4:24 ที่ถูกประทานลงมา และบรรดาหญิงผู้ที่มีสามีแล้ว ยกเว้นเชลยที่มือขวาของพวกเจ้าครอบครอง ผลลัพธ์ก็คือ พวกเราสามารถมีเพศสัมพันธ์กับหญิงเหล่านั้นได้ ซึ่งเรื่องนี้รวบรวมโดยมุสลิม พอมาถึงจุดนี้หลายท่านอาจจะช็อกเหลือเชื่อ ไม่น่าจะเป็นไปได้นี่เหรอกุรอานอันสูงส่ง นี่หรือนบีมูฮัมหมัดคุณธรรมสูง ไม่น่าจะมีคำสอนให้มุสลิมทำผิดด้านศีลธรรมทางเพศได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะแปลผิดควรแปลใหม่ดีไหม ให้มันถูกต้องเที่ยงธรรมรับได้มากกว่านี้ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่านักวิชาการอิสลามผู้โด่งดังที่มีชื่อเสียงรวมถึงอิสกาเซีย ท่านคงอธิบายกุรอาน 4:24 ผิดไป เพราะพวกเขาอาจจะไม่รู้ตัวเองว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ พี่น้องทุกท่านครับ ผมอยากจะให้เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่พอเจาะลึกลงไปเรื่องราวเหล่านี้ยิ่งแย่มากกว่าเดิม ในหะดีษสุนันอบีดาบู เล่ม 2 หมายเลขหะดีษ 2155 เขียนว่านบีมูฮัมหมัดได้ส่งทหารไปที่อัลตัส ที่นั่นได้มีการสู้รบกับศัตรูเกิดขึ้น จากนั้นทหารมุสลิมก็ได้จับตัวผู้หญิงมาเป็นเชลย มีผู้ติดตามนบีบางท่านไม่ค่อยสะดวกใจรู้สึกกระอักกระอ่วนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ถูกจับตัวมา เพราะว่าพวกเธอมีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว และสามีของพวกเธอก็คือกลุ่มนอกรีตที่ไหว้รูปเคารพ แต่ทว่าอัลลอฮ อนุมัติให้มีเพศสัมพันธ์กับพวกเธอได้ ตามกุรอาน 4:24 มุสลิมสามารถมีเพศสัมพันธ์กับหญิงมือขวา ที่พระเจ้าครอบครองได้เลย นั่นก็คือหญิงเชลยหรือทาสหญิงนั่นเอง โดยมีระยะรอคอย1 เดือน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเธอไม่ได้มีการตั้งครรภ์มาก่อน พี่น้องครับหะดีษที่ผมยกมาเป็นหะดีษที่เชื่อถือได้เป็นของแท้ เนื้อหาในหะดีษทหารมุสลิมอยากมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ถูกจับตัวมา แต่ติดตรงที่ว่าพวกเธอมีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว จากนั้นนบีมูฮัมหมัดก็ได้รับการสำแดงพิเศษจากอัลลอฮ์ให้มุสลิมมีเพศสัมพันธ์กับหญิงเหล่านั้นได้ แต่ให้พ้นระยะรอคอยไปก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเธอไม่ได้ตั้งครรภ์กับสามีของพวกเธอเอง ทีนี้ทุกท่านลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับ คุณคิดยังไง ถ้า ภรรยาคุณ คนในครอบครัวคุณที่เป็นผู้หญิงถูกจับตัวโดยทหารฝั่งศัตรู จากนั้นก็บังคับให้หย่ากับสามีตัวเอง และบังคับให้แต่งงานกับทหารในฝั่งศัตรู ตามด้วยบีบบังคับพวกเธอให้มีเพศสัมพันธ์กับทหารเหล่านั้น หมายถึงให้มีเพศสัมพันธ์กับบุคคลที่เธอเกลียดมากที่สุด ผู้หญิงเหล่านั้นก็มีสามี มีคนที่พวกเธอรักอยู่แล้ว เขาเหล่านั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าภรรยาคุณ พี่สาว น้องสาว หรือลูกสาวของคุณเอง แม่ของคุณเอง คุณคิดว่า เธอเหล่านี้อยากจะเจอเรื่องแบบนี้ไหม ที่ต้องถูกบีบคั้น ทั้งร่างกายจิตใจในเรื่องอัปยศอดสู ในทางที่ไม่ได้ให้เกียรติพวกเธอ คนที่มีจิตใจปกติ คงไม่สามารถปกป้องกุรอานและนบีมูฮัมหมัด ในประเด็นนี้ได้ ก็ไม่ต่างอะไร กับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว เธอถูกข่มขืน แล้วเรื่องนั้นกลายเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย ผมไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มาจากพระเจ้า ประเด็นนี้ทำให้ผมปฏิเสธกุรอานและนบีมูฮัมหมัด ทุกท่านคงได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ทำไมผมถึงออกจากศาสนาอิสลาม ขอบคุณที่รับชม ขอพระเจ้าอวยพรครับ เอเมน